ค่ะ Gaogam Gamgao Channel ค่ะ วันนี้ผมจะมาเรียนสเก็ตบอร์ดครั้งแรกเลยครับ แต่ผมขอใช้อุปกรณ์ก่อนนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ
เพื่อให้เขาเล่นแล้วก็ ใช้งานได้อย่างถูกวิธีและไม่เป็นอันตรายนะคะเราก็เลยตัดสินใจว่าให้น้องเรียนก่อนดีกว่า เรามาที่ไหนลูก
ที่ไหน
รู้จักไหม
รู้จักครับ
dreg Skateboard เราจะมาดูกันนะว่าพี่ก้าวจะสามารถเรียนแล้วรู้เรื่องไหมโอเค ไปกันครับ
ผมขอใช้อุปกรณ์กันนะครับ
ใส่อุปกรณ์ครับ พี่ก้าวถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงที่ ลานสเก็ตแล้วนะจ๊ะ
ดูจะเด็กความหนู ดูกับหนูดิ
ว้าวสเก็ตบอร์ดของ แก้มใส แต่วันนี้แก้มใสเล่นไหม
ไม่เพราะหนูดังไม่ได้เรียน
วันนี้ โอเค วันนี้เราจะดูพี่ก้าวกันนะคะ
ตอนนี้ครูก็มาแล้วนะคะ พอครูมาถึงเนี่ยครูเขาก็พาน้องลงไปเลย ซึ่งครูเขาก็จะพาเข้าไปนู่นนะคะโซนข้างใน
เป็นโซนของแบบว่าเด็กฝึกใหม่อะครับ
ใช่ แล้วทีเนี้ยไอโซนเนี้ยเขาปกติเนี่ยถ้ามันมีคนมาเล่นในพื้นที่ของสนามเยอะๆเขาจะมีราวเหล็กกั้นไว้ให้นะคะ
ใช่ค่ะ เป็นราวเหล็กตรงเกาะกลางครับ เขาจะเอามากั้นไว้สำหรับเป็นเด็กที่แบบว่าเพิ่งเรียนใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยเก่งครับ
ป้องกันอันตรายด้วยแหละ เพราะว่าบางทีพี่ๆที่เขาเล่นนะเขาเก่งแล้วมันก็จะเล่นเร็วเนาะเขาก็กลัวว่า
เร็วๆกระโดด
เดี๋ยว จะชนกับน้องๆเด็กๆที่มาเรียนใหม่ๆอะไรเงี้ย
ตอนนี้คุณครูกำลังสอนให้ผมยืนบนสเก็ตบอร์ดครับ แล้วก็ลองไถๆนิดหน่อยครับนะ
คือหลักของการเรียนที่นี่ก็คือเหมือนเขาก็จะสอนเนาะว่าให้น้องอะวางเท้ายังไง ไม่ให้ล้มไม่ให้ตกไม่ให้แบบ เหมือน ล้อมัน
ลื่นนะครับ
ตัวส เก็ตบอร์ดมันลื่นออกไปอย่างเงี้ยแล้วตอนขึ้นไปเป็นยังไงมั่ง
แล้วขึ้นไปก็รู้สึกเหมือน หวูๆแบบนี้ครับ
กลัวไหม
ก็นิดหน่อยครับ
อันนี้ครูเขาก็จะช่วยปรับอุปกรณ์ของเราให้เพื่อที่จะให้มันวิ่งได้แบบ
ใช่ครับ
คล่องตัวนะคะ
แล้วคุณครูเขาก็บอกว่า เวลาจะล้มอะครับ ครูเขาจะให้ย่อขาครับ
เขาก็จะสอนเทคนิค ว่าล้มจะทำยังไงอะไรเงี้ย
ให้ไม่เจ็บ
ใช่อุปกรณ์นะคะก็คือ เราอะสามารถเตรียมไปเองได้หรือถ้าเราไม่มีเราก็จะ
ไปเช่าครับ
ไปเช่า ที่สนามเนาะราคาเท่าไหร่ลูก
อันละ300 บาทครับ
300 บาทนะคะ
แต่ถ้าซื้ออันละประมาณ3,500ครับ
3,000ราคาตั้งแต่ 3,800 ขึ้นไปนะคะราคาซื้อ อันนี้ก็จะครูเขาก็จะให้เราทรงตัว อยู่บนสเก็ตบอร์ดให้ได้ก่อน
อีกแล้วคุณครูก็จะจับผมลากครับ ลากแล้วผมก็จะลองเอียงไปครับ <laughs>
อันนี้ก็คือเหมือนให้ ทรงตัวให้ได้ก่อนนั่นแหละ ง่ายๆ ก็คือพอเราทรงตัวได้ครูก็จะถึงจะสอนเทคนิคต่อไป อันนี้ก็อยู่สักระยะหนึ่งเลยล่ะค่ะ ที่แบบครูลากอยู่อย่างเงี้ย
ประมาณ 3-4 รอบครับ
ตอนนี้พี่เจ้าก็เข้ามุมอีกแล้วนะคะ พอจะเปลี่ยนท่าครูก็จะพากลับเข้ามุมมาตอนนี้เริ่มไถแล้ว ครูกำลังเปลี่ยน สนับมือให้ใหม่นะคะ เพราะว่าแม่ใส่ให้ผิด
ตอนนี้ครูก็เริ่มให้น้องไถไถแล้วก็ลองทรงตัวด้วยตัวเองแล้วนะคะ ไม่จับแล้ว อันนี้ภายใน1ชั่วโมงเนี่ย ครูก็สอนสามารถให้น้องเนี่ย เล่นได้แล้วนะคะ สังเกตไหมคะ ครูจะถึงตัวไวมาก คือครูจะคอยระวังน้องได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้พี่ก้าวก็เริ่มทรงตัวได้เองแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มไถๆได้เองแล้ว ทีเนี้ยพอเราเริ่มทรงตัวได้หรือว่า เริ่มไถได้อะค่ะ
เป็นการช่วยเลี้ยวหลบครับในระยะเร็วระยะประชิดคือแบบเรารีบแล้วจังหวะ
ครูเขาก็จะ สอนเทคนิคอื่นๆเพิ่มเข้ามา
ใช่ครับพลิกแพลงแบบนี้
ทำเล่นที่บ้านเลยอ่ะ
แต่การ ใช่การพลิกแพลงอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ฝึกก้าวฝึกออกกำลังขาอีกทีแต่ครูจะทำให้ก้าวดูก่อนการพลิกแพลงคือการวางเท้า เท้าหลังอยู่ที่เอว เอวเยอะๆเลยครับเท้าหน้าอยู่ในลักษณะขวางเฉียง ไม่เกินเท้าสองตัวเหมือนเดิมครับต้องไม่อยู่สูงเกินไป ก้าวดูครูนะครูจะพลิกแพลงให้ก้าวดูว่าพลิกแพลงยังไงให้มันไปข้างหน้าได้
ดูครูก่อน
ไปข้างหน้า แล้วมันก็ไปเร็วได้ด้วยถ้าเรามีแรงเหวี่ยงทิกแท็กเร็วๆมีแรงเยอะๆมันก็จะไปเร็ว ได้ แต่ครูจะให้ก้าว
ตั้งใจค่ะ
วางเท้าในลักษณะทิกแท็กแบบที่ครูบอก เป็นการฝึกน้ำหนักขาหน้ากับขาหลัง คือขาหลังเราต้องใช้แรงกด ขาหน้าคอยประคอง แล้วเวลาลงก้าวต้องกด ไม่เราถนัดขวาไม่ใช่เหรอเราไม่ได้ถนัดซ้าย ใช่ ขาวางเท้าใหม่วางเท้าแบบที่ครูบอก หันหน้าเข้าเหล็กใช่เอาขาหน้าวางใช่ขาหน้าวาง ไปเลย ขาหลังต้องอยู่เอวอยู่ปลายเอว ขาหน้าให้เกินเท้าสองตัว แล้วก็กด ครับ หนึ่งสอง กดขาหนึ่งสองสามแล้วก็กดลงครับ เริ่มนับเลยนะ หนึ่งสองสามกด หนึ่งสองสามแล้วก็กดใช่ครับ3 ทีแล้ว5 ที แต่สเก็ตตรงๆก่อนนะนั่นแหละ ใช่6 ที เนี่ยครับเราจะรู้เลยว่าก้าว กำลังขากดของก้าวยังน้อยอยู่สเก็ตบอร์ดต้องใช้การฝึกฝนเท่านั้น ถ้าเราฝึกบ่อยๆกำลังขาเราจะแข็งแรง เราก็จะเล่นได้ดีขึ้นคล่องตัวขึ้น ส่วนบนร่างกายส่วนบนก็จะช่วย balance บิดไหล่ย่อไหล่8 ที 13 14 13 15 16 17ใช่ครับเป็นการถ่ายเทน้ำหนักที่มันควบคุมแล้วก็สเก็ตบอร์ดจะมีความเคยชินของขาด้วยสเก็ตบอร์ดขาหน้าขา แล้วก็เหมือนฝึกการวางเท้า การฝึกแรกๆแบบเด็กไม่ชินครับวางเท้าอาจจะแปลกๆปกติเลยทำให้ความสเก็ตบอร์ดไม่ดีแต่พอเขาเล่นไปแบบฝึกสัก3-4 ครั้งเริ่มปรับตัวได้แล้วเขาก็วางเท้าตอนนั้นการฝึกก็ง่ายแล้วจะเป็นลำดับการฝึกต่อ ได้ว่าลูกนับอ่ะ 5 ลูกนับอ่ะ นะ แท็กมากดเบี่ยงมานิดนึงลอง นั่นแหละค่อยๆไม่เป็นไรอ้อม ใช่ตรงๆเลย ได้ครับ ดีครับ ดีครับ แท็ก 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 ช้าช้า ตัว จริงๆเขาไม่สนุกเลยสเก็ตบอร์ด เราต้องเบรกเอง เยี่ยม คราวนี้เราจะเข็นไปแล้ว tag ไป ก็หยุดยากเราจะไม่กดเลี้ยวละเราจะใช้การ tag อ้าวมา เริ่ม โอเคแล้วก็เริ่มเขียนเลยครับ เริ่มเขียนเลย เขียนด้วย tag ด้วย คราวนี้เริ่มจะยุ่งหน่อยละการจัดเท้าต้องเปลี่ยนตำแหน่งละเท้าหลังต้องไปอยู่ tail ละจังหวะที่ก้าว tag เราจะไม่กดเลี้ยวละ
ตอนนี้ครูก็จะมาลองฝึกเล่นดูนะคะ <laughs> อันนี้ไม่รอดค่ะ บอกเลย การทรงตัวอยู่นี่มันก็ยากเหมือนกันนะ พูดถึงอ่ะ แม่ล้มมาแล้ว โอ้เนี่ย อีกไหม กว่าจะได้ ลองดูนะคะ รอบนี้จะรอดไหม ฟ้าบ ว้าว สวยงามครับ รอบนี้ทรงตัวได้ดีละ เหมือนง่ายนะ แต่พอแบบ ลองขึ้นไปยืน มันลื่นมากเลยอ่ะ เด็กๆทำได้แม่ก็ถือว่าแบบ โอเคละ มาแล้วพี่ก้าวมาแล้ว เรามาลุ้นกันตรงนี้แล้วครับ ว้าว มาไม่ล้มไม่ล้ม ไปต่อได้อยู่ อันนี้ครั้งแรกได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ คือแค่เล่นครั้งแรกนะ แบบเด็กๆก็สามารถที่จะทรงตัวแล้วก็ไถเองเนี่ย เขาก็เริ่มปล่อยแล้วก็ไถ แต่ว่าอาจจะยังทำความเร็วหรือว่า เล่นในพื้นที่ที่มันแบบเป็นเนินอะไรยังได้ไม่มากเท่าไหร่ ต่อไปเราจะมาดูแก้มใสนะคะว่านางจะรอดไหม แก้มใสนี่ก็ตอนแรกไม่ยอมลง แล้วพอเห็นพี่ลงแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราอยากลงละ พอนางอยากลงนางก็ลองไปก็โอเคทรงตัวได้ แต่ก็ยัง เกาะครูอยู่ แล้วก็อีกอย่างครูบอกว่าชวนคุยตลอดเวลาเลย <chuckles> สมาธิเรียนน้อย <chuckles> ใช่ไหมคะ นี่นะคะก็ทรงตัวได้แล้ว ปล่อยได้บ้าง แต่ก็ต้องจับ พี่ก้าวก็สามารถไปเล่น ได้แล้วค่ะ เด็กๆค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เราไปช่วงเย็นประมาณ 4โมง 4โมงกว่าค่ะ อันนี้ก็ได้ประมาณ 5โมงแล้ว เพราะว่าแก้มใสเริ่มเรียนแล้ว พี่ก้าวไปละ สบายละ การขึ้นเนินยังไม่ได้นะคะ แต่ลงได้ แก้มใสลงแล้ว แก้มใส
เออ <laughs> เฮ้ยฉิวฉิวฉิว
พอแก้มใสเริ่มยืนได้แล้วนะคะ ครูก็จะมาสอนท่าที่แท็กอะค่ะ ก็คือให้น้อง กดเท้าอย่างเงี้ยค่ะ แก้มใสก็ยังทำได้ไม่ดีเหมือนพี่ก้าวนะ เพราะว่าพี่ก้าวเขาเริ่มโตแล้ว การทรงตัวของแก้มใสก็จะ ไม่ดีเท่านะคะ
แก้มครับ ขึ้นมาจับเท้า
ลานที่นี่นะคะ ชื่อลาน dreg Skateboard นะคะ ก็อยู่ตรงสะพานเจษฎาบดินทร์นะคะ แล้วก็ลานเนี้ยจะเปิด 24 ชั่วโมงเลย ไม่เสียค่าลานนะคะ ส่วนค่าครูฝึกสอนก็ชั่วโมงละ 600 คือจริงๆเรียนชั่วโมงเดียวก็สามารถเล่นได้แล้วค่ะ ก็ส่วนอาหารเครื่องดื่มมีจำหน่ายนะคะ ซึ่งแม่มองว่าราคาก็ไม่ได้แรง
เมื่อกี้ครูปล่อยแบบ เมื่อกี้ครูปล่อยหวาดเสียวมากเลยอะ
อันนี้ไม่ใช่เทคนิคของการเล่นสเก็ตบอร์ดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ครูใจดีพาน้องมาเล่น ซึ่งถ้าอยู่กับแม่นี่ก็อาจจะไม่ได้เล่น <laughs> เพราะว่าก็บอกว่าหวาดเสียวเนาะ แต่น้องครูเขาก็คงรู้แล้วแหละว่าน้องอ่ะสามารถเล่นได้ แล้วก็เหมือนแบบว่าสอนเทคนิคว่าเวลาลื่นลงมาเนี่ยจะต้องใช้ อุปกรณ์อะไรในการป้องกันตัวเองเงี้ยค่ะ น้องก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย เขาก็สนุกแล้วก็เล่นเพลินเลย ครูบอกกับแม่ว่าสงสัยกลับไปน้องจะต้องหลับแน่เลย แม่อยากจะบอกครูว่ากลับมาน้องยังเล่นต่ออยู่เลยค่ะ พลังนางเยอะมากจริง คลิปนี้เราก็จะบ๊ายบายกันแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แก้มใสกับก้าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ